ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL ครับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง กำลังสิแล้วล่ะครับพี่น้อง 80% แล้วครับ ระบบจอยังก็ขึ้นเบิดแล้วครับ เหลือแต่นั่งร้านหรือว่าแผนกฉากประดับ ปิดจอปิดหยังครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ มื้อแลงสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่หม่องนี้ครับ เกาะกลางกู่ เกาะกลางบ้านกู่แหละครับ ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดสุรินทร์ เว้ย ผิดพลาดครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ มาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ ขณะนี้เวลา 5 โมงสิเคิ่งแล้วครับ บ่ไกลครับ อัครสถานบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้น ณ ที่นี่ครับ รอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องครับ มื้ออื่นเดินทางไกลอีกมื้อหนึ่งครับ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เกก่อน แม่นบ่ สังขะเด้อเนาะ ก็บ่ไกลปานใดเด้ ก็สิบ่ 100 โลกันนี่บ่ สาดสิเต็มแล้วครับ บัตรการกุศล 120 บาทครับพี่น้อง มันไม่มีที่จอดเลย ต้องไปจอดนี่ ข้างรถแก้มมันน่ะ เอาของไปลงก่อนเลย แม่น สิออกก่อนบ่ จะออกก่อนใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ฝรั่งน้อย หวัดดีครับ กับแม่พวง ไปลงฝั่งนู้นแหละ ข้างรถกระมอนนะ ครับ พี่จัดครับ ทีมงานไลติ้งกำลังขึ้นแล้วครับ บายเอ็ดดี้ซาวด์ เช่นเดิมครับ ขึ้นขึ้นเก็บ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 ขึ้นขึ้นอยู่นี่ละ แผนกฉากก็ดีขึ้น กำลังสิเสร็จครับ เหลือบ่กี่แผ่น แผ่นฟอหน้า ฟอกลาง ฟอหลัง ปิดเก็บบัตรแล้วครับ ขณะนี้ มื้ออื่นตำบลตะโมม อำเภอสังขะ อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับ เบิ่งครับใกล้ๆ สาดนี่เต็มเลยเด้อครับ เต็มเครื่องสนามแล้ว กำลังสิฮอดมิกแล้วครับ ห้ามย้าย ภรรยาเลขา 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 เอาคือสิหลายศาสตร์ ห้ามย้าย ครับ สวัสดีครับ อันนี้แม่นหยังครับ เฝ้าสาดบ่
เฝ้าคอนวอยค่ะ
โอ้ย เฝ้าคอนวอยพะนะ <laughs> เอาเฝ้า
สีฟ้าค่ะ
มาเฝ้าคอนวอยเสื้อสีฟ้าพะนะ โอ้ ติ เจ้าเป็นอาซ้อแล้วบ่
จ้า
โอ้ ผู้ใดนี่ ติ โอ้ โอ้โห เขาเอาหยังไปตก เอาเจ้า เอาเฮียหยังไปตก
เอามาลูกกอกวะ เอามาลูกกอกมาตก
โอ้ย ว่ามันผู้ใดเสื้อสีฟ้าหามเด้อ เรามาเงิดแต่ที่นี่ ก็ยอมมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ 5 ขวบเอ้ย ตาย ไปได้มาได้ไสอีก โอ้ย เมียติ โอ้ เออ เอา ความสุขจงมีแก่เจ้า แนวไหนมันดีก็เฮ็ดไปโลด อย่าไปเบียดเบียนหมู่ก็แล้วกัน เอา ตาย ข้อยละว่าเขาเจ้ามาถ่าผู้ใดถ่าย้วยแบบนี้ โอ้ย พี่น้อง พอสิ้นสองตอนเหรอ โอ้ย บ่เข้าใจเลย สิบ่ได้ หมู่เจ้าสิบ่ได้เรี่ยไรกันใช่บ่ เรี่ยไรเงินใส่ซองไหม โอ้ สิบ่เอาผู้หลักผู้ใหญ่สิไปเป็นสักขีพยานบัดนี้ เอ้า บ่าวโก้สุริโยบ้านทา โอ้ ยูทูบเบอร์ที่อายุหลายที่สุดในประเทศบ้านแพงครับ สาวน้อย แต่ได้อาบน้ำอยู่ครับ ว่าสิไปอาบน้ำจักหน่อย ย่านมันค่ำก่อนเลยสิมาถ่ายคลิปก่อน เอา เจอกันมื้อแลง เจอกันมื้อแลงครับ อยู่นี่แหละครับ เกาะกลางกู่ ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงนั่นนี่ เวลานี่กะ 21 นาฬิกาจนถึงสอดแจ้งครับ มื้ออื่นเฮาเดินทางกะบ่ไกลปานใด 100 กว่าโล พอ 100 บ่มื้ออื่น พอ 100 โลบ่
30 กว่าโล
ฮะ
30 โลมั้ง
ผู้ใดว่า โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย แม่นอยู่บ่ เจ้าว่ามันข้ามย้อยไปนี่ใกล้เนาะ เออ แม่น สังขะ วังหิน ปรางค์กู่ เออ แม่น ติดกัน บ่ไกลครับ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ ลานหม่องนี้กว้างใหญ่ไพศาลแล้ว หนุ่ยสายฮอ
เอ้า มันเป็นจังได๋ เจ้าก็ปล่อยวะน่ะ
ตื่นกันก็มี
ตื่นกันบัดนี้ โอ้ ผู้นี้บูไปทางพี้ ผู้นั้นบูมาทางพี้
เป็นหลายครับ
โอ้
บ่ต้องถ่ายหยังเลย มันถ่ายด้วยกันสองคน
ถ่ายด้วยกัน ถามกันนั่น ถามกันดู เจ้าได้จักคลิปแล้ว ถามกัน
ฝากช่องปาโก้ลำเพลิน Official ไว้นะครับ ปาโก้
ป๋าอำนาจไป
เออ ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official เด้อ
คนติดตามเราหลาย
หลายปานใดแล้ว
ผมพอกัน
เอาปลาเท่าไหร่แล้ว
แสนแล้ว
เอาไป
เราว่าครับบ่ได้แสนก่อนไหนก่อน
ก่อนปีใหม่
ได้เท่าใดก็บ่ได้กินน้ำจักคำหรอก
ก็ตามเราว่าบ่ได้แสนก่อนปีใหม่ เราสิปิดช่องเรา เป็นพยานเด้อ
เออ เออ อีกเดือนก็กว่าๆ เท่านี้
เออ
พี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่ได้แสนก็สิปิดช่อง หรือเปล่า ปาโก้เราบ่ม่วนครับ บ่เป็นหยังครับ ก็ได้คือเก่าแหละครับพี่น้อง
ดัน ดันเราครับพี่น้อง
ครับ ดันๆ ครับ
บ่ได้เห็นเราเด้ครับ หมายถึงว่าบ่เห็นเราถ่ายยูทูบ บ่แม่นเราสิไปไสเด้
ครับ ครับ
เราสิถ่ายยูทูบ เป็นจังได๋พ่อใหญ่กูสิมีหมู่บัดนี้
<laughs>
เอาติล่ะ เอาติล่ะ
ไปไหน
โอ้ย เสียง
ช่วยติดตามกันได้นะครับ
ว่าเบื้องหลังในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ การเล่าไปแล้วเพื่อเพื่อพี่น้องครับ กดติดตามให้เราเป็นแสนเพื่อพี่น้อง ตอนนี้เหลือแสนอยู่เท่าไหร่
ขาดอยู่ 50,000 กว่า <laughs> ครับ เอาพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วก็ที่เล่นกำลังสิแล้วครับ ระบบ รอการจำไฟจำหยังก็สิแล้วแหละครับ เจอกันใหม่ครับ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ถามแล้ว สัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์แล้ว เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ มื้อแลงพุ้นนะ เบิ่ง สงสัยสิเต็มแล้วครับ มื้อแลงนี่